มาแล้วครับ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจาก Honda ครับ กับเจ้า Honda UC3 คันนี้ราคาเปิดมา 132,600 บาท สเปคถือว่าน่าสนใจนะ 1 ชาร์จวิ่งไกล 122 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดได้ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ และระบบการชาร์จของเขาเป็นรูปแบบเสียบชาร์จเลย ไม่ใช่ระบบสลับแบตเตอรี่เหมือนกับ CUV-E หรือ Bentley E ที่เปิดตัวมาก่อนหน้านี้ แต่มีประเด็นนิดหน่อยนะครับ นั่นคือช่องชาร์จแบตเตอรี่ของรถเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของเขา และคุณผู้ชมสังเกตนะครับหัวชาร์จของเขาเนี่ยจะเป็นหัวชาร์จเฉพาะของเขาเลยนะครับซึ่งทาง Honda เคลมว่าเป็นมาตรฐาน CHAdeMO นะครับซึ่งหัวชาร์จชนิดนี้เนี่ยเราจะพบได้แค่ในรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้เท่านั้นนะครับไม่ใช่หัวชาร์จชนิดเดียวกันกับที่ใช้งานในรถยนต์ไฟฟ้าของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นรถจากฝั่งจีนหรือฝั่งยุโรปนะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้เป็นมาตรฐานยุโรปหรือช่องชาร์จ AC Type 2 ถ้าเป็น DC ก็จะเป็น CCS 2ครับแต่ครั้งนี้ในรูปแบบของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจาก Honda Honda เลือกที่จะใช้มาตรฐานใหม่เป็นมาตรฐานของเขาเองทำให้รถของเขาเนี่ยยังไม่แน่ชัดว่าสามารถเข้าสถานีชาร์จของรถยนต์ไฟฟ้าทั่วไปได้หรือไม่ แต่เบื้องต้นเนี่ยทาง Honda เขาเคลมว่าเขาจะตั้งสถานีชาร์จทั่วประเทศไทยเลยมากถึง 800 แห่งภายในช่วงระยะเวลาเพียง 3 ปีนี้ครับ ตัวชุดแบตเตอรี่ของรถเนี่ยใช้เป็นแบตเตอรี่ LFP ติดตั้งอยู่ที่บริเวณพักเท้าของตัวรถ ส่วนเบาะนั่งของตัวรถเนี่ยสามารถเปิดออกมาได้ และยังคงมีที่เก็บของอยู่ด้านใต้ สามารถเก็บหมวกกันน็อกระดับครึ่งใบเนี่ยใส่ได้แบบสบายๆเลยครับ ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าคอนเซปต์ของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่เซ็ตมาตรฐานหัวชาร์จใหม่ออกมาของ Honda กับราคาเปิดมา 132,600 บาท จะได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างไร รอติดตามกันครับ